สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีพระรูปหล่อเหมือนนะครับ เป็นรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ดุลย์ อตุโลนะครับ วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นพระกริ่งนะ อุดกริ่งนะครับ ก็เรียกว่ารูปเหมือนหล่อหลวงปู่ดุลย์นะครับ ก้นช้างนะครับ แล้วก็เป็นพระที่รูปหล่อที่มีความสวยงามนะต้องพูดอย่างนี้เป็นรูปหล่อที่มีความสวยงาม แล้วก็เป็นมีการแกะพิมพ์นะครับ ที่มีความเหมือนนะครับ หลวงปู่มาก ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าพอแกะออกมาได้นี่มีความสวยงามมากนะครับนะครับ ทั้งรูปลักษณ์นะครับ ทั้งทุกอย่างเลย องค์ประกอบทุกอย่างเลยนะครับ อ ออกมาได้สวยงามวิจิตรมากนะครับ แล้วก็พระองค์นี้เนี่ยสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ โดยมีดำริของหลวงปู่นะให้สร้างนะครับ แล้วก็ท่านก็บอกว่าอยากได้องค์ที่มีความใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ทางช่างแกะแล้วก็คนที่เข้ามาดูแลจัดการก็ได้ทำออกมานะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ แล้วก็เหมือนจริง เขาเรียกว่าเป็นรูปหล่อยอดนิยมองค์หนึ่งเลยของหลวงปู่นะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ดูว่าในความสวยงามเนี่ยนะครับ มันมีจุดที่เราดูนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีพระที่ทำออกมาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มีพระที่ทำเลียนแบบนะครับ พระเก๊นะก็ฝีมือค่อนข้างดีแต่ถ้าคนสังเกตจริงๆจะไม่โดนนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ มาบอกมาแนะนำกันนะครับ นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นพระกริ่งนะ อุดกริ่งนะ เขย่าก็ยังมีกริ่งอยู่นะครับ เป็นรูปหล่อก้นช้างนะครับ เป็นช้างหมอบนะ นะครับ อันนี้ในจำนวนการสร้างนี้ก็จะมีเนื้อเงินน่าจะประมาณห้าร้อยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ ถ้าผิดพลาดเรื่องจำนวนการสร้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เนื้อนวะนะ มีสองเนื้อ เป็นนวะโลหะนะครับ ก็ สามพัน องค์นะ นี่คือหนึ่งใน สามพัน นะครับ อ่า ก็เป็นพระหล่อฉีดอย่างที่บอกนะครับ อ่า ฉะนั้น อ่า ร่องหรือความลึกต่างๆนี่ก็จะมีความปรากฏนะ ความลึกความคมนะครับ ขององค์พระนะครับ ชัดเจนนะครับ มีให้ได้ชมกันเลยนะครับ วันนี้จะแยกแยะให้ดูว่าผมดูยังไงนะครับ เบื้องต้นก็เราก็ดูเรื่องความลึกขององค์พระก่อนนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ที่ ที่ ที่เอาให้ดูนะครับ ก็ต้องไม่ว่าจะเป็นร่องจีวรนะครับ ร่องของจีวรใช่ไหมครับ จะมีความลึกนะ จะลึกนะ เป็น นะครับ ลึกนะนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตถอนซูมนิดนะ แล้วเราก็มีสังกตินะนะครับนะครับ ผิวพรรณนะครับของเนื้อนวะเนี่ยนะโทนสีจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ล่องซอกพวกนี้จะต้องลึกนะเห็นไหมครับลึกมีมิตินะลึกมากด้วยนะครับไม่ใช่ลึกแบบธรรมดานะคือลึกเลยนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะส่องให้ดูลึกนะครับอีกทีนะ นี่นะครับก็มาดูนะไม่ว่าจะเป็นร่องพวกนี้นะสังกติที่ตกลงมาด้านหลังของหลวงพ่อนะครับก็จะเห็น นะครับฟอนต์ตัวหนังสือด้านหลังนะครับเราต้องมีความลึกคมชัดนะกับลายกระหนกลายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่รอบฐานขององค์พระเนี่ยนะครับก็ต้องมีความลึกนะเห็นไหมพี่มองอย่างนี้มีมิติมีความลึกนะครับนะครับของถอดมานี่จะตื้นๆเบลอๆนะครับตัวหนังสือจะต้องคมชัดลึกเป็นแท่งนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ ร่องรอยกระหนกพวกนี้จะต้องไม่ตื้นไม่เบลอนะเห็นไหมต้องต้องลึกนะอย่างนี้นะครับพระที่ถอดมาเนี่ยเขาจะตื้นนะครับ ดวงตานะครับใบหน้านะครับ นะครับร่องแก้มพวกนี้ลึกนะครับมีมิตินะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับแม้แต่มือเห็นไหมฮะที่ประสานกันนะครับแล้วคราบต่างๆนี่ไม่ว่าจะเป็นคราบ ดินหรือเป็นอะไรที่คล้ายๆเป็น เหมือนดินฝรั่ง ต้องบอกว่านี้เป็นดินฝรั่งเปรียบเทียบนะ นะครับเราก็จะเป็นผงมีขาวๆก็มีนะครับอยู่ตามซอกตามอะไรเนี่ยนะครับ นี่นะ นะครับ เรามีตัวตอกนี้นะครับ ตรงปลายสังกติด้านล่างนะครับ นี่ให้ดูนะครับ มองจำให้แม่นๆนะครับหันซ้ายหันขวานะครับ ด้านหลังนะครับ จำไว้แม่นๆเวลาเราดูนะครับสำคัญเลยนะครับต้องลึกนะครับต้องชัดนะครับไม่ว่าจะเป็น เส้นผมของหลวงปู่นะครับนี่นะครับ นะร่องคอด้านหลังนะครับสันด้านหลังเนี่ยต้องลึกนะ นะครับ อย่างนี้ นะครับเรามาดูเส้นพวกนี้เห็นไหมครับ จีวรต่างๆนะต้องลึกนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ในความลึกขององค์พระเนี่ยนะครับ มีความชัดเจนมีความสวยงามมากแค่ไหน นะ นี่นะครับเห็นไหมฮะตาเม็ดตานี่ต้องลึกนะฮะอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับ แกะได้สวยงามมากนะเห็นไหมครับแล้วผิวไม่ว่าผิวปะพวกนี้จะเป็นธรรมชาตินะผิวอย่างนี้เลยนะครับผิวขององค์พระนะครับ นะนะครับ นี่ นะครับ สวยงามนะ นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีใครทำนะเท่าที่สังเกตนะผมเพื่อนผมมีอยู่เลยผมก็เลยเอาองค์นี้มาทำให้ดูนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ลองขอด้านหลังลึกๆผิวอย่างนี้เลยนะครับผิวประมาณนี้เลยนะครับ นะครับซอกลึกๆอย่างนี้นะครับ นี่ตัวหนังสือนะจริงๆแล้วลักษณะการดูไม่มีอะไรมากนะครับนี่นะครับสำหรับอีกอย่างหนึ่งนะพระที่ถูกถอดมาเขาจะไม่มีแบบนี้ตัวนี้คือรอยประกบนะครับ นะครับของแม่พิมพ์นะเห็นไหมฮะ มันจะเป็นรอยต่ออย่างนี้นะครับต้องมีทุกองค์นะ มีทุกองค์นะครับพี่ๆทุกท่านเห็นไหมครับนี่ นะครับ นี่นะครับ แล้วนี่ โค้ดนี้ต้องมีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีโค้ดหรือไม่มีโค้ดด้วยหรือเปล่าไม่ถึงมันลักษณะคล้ายๆตัวตอกตรงเนี้ย นะครับไม่แน่ใจนะครับ ว่ามีหรือไม่มีนะครับแต่ต้องดูนะครับว่ามีตรงนี้นะครับต้องมีนะ รอยอย่างเงี้ยจะเจอทุกองค์นะครับเจอทุกองค์นะ นี่รอยต่อแม่พิมพ์นะครับนี่ นะครับหน้าหลังต้องมีนะครับ ตัวหนังสือนะครับ นี่รอยกระหนกพวกนี้ลายกระหนกพวกนี้นะครับจะต้องลึกนะ นะครับต้องลึกนะฮะต้องลึกนะครับ เนี่ยตัวหนังสือคมเป็นแท่งเลยนะครับนี่พระหล่อนะยังคมขนาดนี้นะครับ นะครับ นี่นะเห็นไหมครับ ชัดเจนนะอันนี้ดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆผิวเดิมๆนะครับผ้าเดิมๆเลยฟอร์มเดิมมากนะครับอันนี้ นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ แล้วจุดอีกจุดหนึ่งที่ต้องมีก็คือเนี่ยตรง ปลายเนี้ยนะครับ ตรงจุดนี้ นี่นะครับอย่างนี้ตรงนี้นะที่จะมีทุกองค์นะ เท่าที่สังเกตเจอนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะนะครับ นะครับ พระของเล่มถอดไม่ติดนะ นะครับไม่มีนะครับตรงนี้ นะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรง ตัวตอกลักษณะอย่างนี้นะเห็นไหมครับ จำให้แม่นๆนะ นะครับ รอยจิกรอยตอกลึกๆนี้นะครับ นะครับนี่มองในอุ้งมือ จะเป็นคราบลักษณะอย่างนี้ นะครับ เนี่ยดวงตาต้องลึกนะต้องลึกนะครับต้องลึกขอบตานะครับ ลึกคมเป็นสันเลยนะครับนี่ นะครับ นะนี่ตรงซอกนี้จะต้องลึกๆนะ นี่เห็นไหมครับ อืม นะครับหลังคอนี่จะเป็นเส้นลึกๆเลยร่องลึกๆเลยนะครับ นะครับเพราะว่าพระที่ถอดมายังไงก็ไม่เหมือน นะครับ นะครับ คือรุ่นนี้จำง่ายๆเลยพี่ลึกคมไว้ก่อนนะครับถ้าตื้นเบลอนะครับวางผ่านเลย นะครับแล้วเรามาดูสำคัญเลย ด้านล่างอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือก้นช้าง นะครับพระนี้อุดกิ่งนะจะมีกิ่งเขย่าก็จะต้องมีกิ่งนะครับ เราก็เราก็มาดู ก้นช้างลักษณะดูยังไงนะครับก้นก็จะมีรอยแต่งตะไบนี่รอยแต่ง นะครับรอยแต่งตรงนี้ นะครับ นี่ อาจจะเป็นตะไบหรือเป็นอะไรเครื่องมือทางช่างเนี่ยนะจะต้องมี นะครับแล้วก็ร่องเนี่ยก็จะต้องมีให้เห็นเกือบทุกองค์นะเห็นไหมฮะ เหมือนกับการเทหล่อนะครับ นะครับ พอแต่งมาก็จะมีร่องพวกนี้เหลือ ถ้าเรียบๆเลยก็มีนะแต่ว่าพบเจอน้อยนะแต่เอาแบบชัวร์ๆอย่างผมซื้อเลือกเช่าหาหรือเก็บบูชาเนี่ยผมจะเลือกให้มันมีอย่างนี้ นะครับมันชัดเจนดีนะครับแล้วส่วนเอ่ออะไรที่เป็น เป็น เป็นตัวอุดเนี่ยนะครับที่อุดเนี่ยก็เป็นปั๊ม เป็นปั๊มนะซึ่งไม่ไม่ใช่หล่อนะฮะต้องเข้าใจต้องแยกอย่างนี้นะ นะครับลักษณะการปั๊มเนี่ยนะปั๊มนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่หล่อนะครับ ที่เป็นรูปช้างหมอบเนี่ยนะครับจะเป็นปั๊มฉะนั้นรายละเอียดของการปั๊มเนี่ยมันจะต้องมีความคมความลึก นะครับ เพราะ ถ้าหล่อเนี่ยมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อจะมาอุดเนี่ยคือปั๊มนะ อันนี้ต้องแยกให้ออกด้วยนะครับ นี่ นะครับ มันจะมีร่องรอยนะครับตรงนี้ตะแคงนี่จะเห็น นะครับเส้นเส้นต่างๆนี่จำให้แม่นๆนะ นะครับ ของเก๊ยังทำไม่เหมือนไม่เหมือนนะครับ ยังห่างนะครับยังห่างตื้นนะครับ เวลาเราดูนะครับพวกนี้จะต้องมีความคม นะครับ มีเส้นเสี้ยนที่วิ่งอยู่ข้างใน นะ นะครับเดี๋ยวจะตะแคงให้ดูชัดๆนะ ให้องศาของแสงเขาได้เห็นนะครับนี่ เห็นไหมครับเขาจะคมนะ นะครับ เนี่ยเขาล่องพวกนี้อย่างนี้เนื้อที่พวกนี้จะต้องมีให้เห็นนะครับ ร่องตะไบนะครับผ้าถอดเนี่ยส่วนมากจะเตียนๆนะครับลื่นๆไม่มีอะไรเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตปรับโฟกัสนิดหนึ่งให้ดูชัดๆนี่อย่างนี้นะครับ เวลาเราดูนะ นี่นะอุดก้นช้างนะแท้ตรงนี้ร่องพวกนี้จะต้องคมๆลึกๆเห็นไหมครับ ชัดไหมเอ่ย ขออนุญาตมันใกล้เกินไปหรือเปล่า นี่ พยายามปรับโฟกัสให้ชัดๆนี่อย่างนี้ชัดนะฮะอย่างนี้นะฮะ นี่จำให้แม่นๆนะครับ สิ่งพวกนี้จะต้องชัด นะครับ ประมาณนี้เลยหลักการดูง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะฮะก็ พยายามจะ แนะนำนะครับในส่วนที่ตัวเอง เลือกเช่าหานะครับในในมุมมองในความคิดของผม ในความรู้ของตัวเองนะครับที่มีเช่าหาก็ประมาณนี้สำหรับ รูปหล่อเหมือนหลวงปู่ดุลปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ออกวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ เป็นรูปหล่อรูปเหมือนหล่อยอดนิยมนะครับอีกองค์หนึ่ง ของหลวงปู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับมี เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับถ้ามีอะไรดีๆก็ จะได้มานำเสนอกัน ในอนาคตข้างหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ